เชื่อมั่นประเทศไทยวันนี้เป็นการบันทึกเทปไว้นะครับตั้งแต่วันเสาร์ เพราะว่าในวันนี้ที่พี่น้องประชาชนกำลังชมรายการนี้อยู่นั้นผมอยู่ในช่วงที่กำลังจะออกเดินทางไปประเทศเบลเยียมนะครับเพื่อไปประชุม ผู้นำเอเชียยุโรปนะครับหรืออาเซม ซึ่งจะมีการประชุมกันในวันวันจันทร์และวันอังคารที่จะถึงนี้ การประชุมครั้งนี้ก็จะมีประเทศที่เข้าร่วมทั้งจากยุโรปและเอเชียเป็นจำนวนมากนะครับและก็โดย มีการกำหนดหัวข้อสำคัญของการประชุมไว้ในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ที่สำคัญก็คือว่าจะมีการแบ่งหัวข้อย่อยนะครับในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผู้นำในเอเชียและยุโรป ที่ครอบคลุมสี่ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกก็คือ เรื่องของการสร้างระบบธรรมาภิบาลในการกำกับดูแลเรื่องของระบบการเงิน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่ทุกประเทศก็กำลังพยายามที่จะหามาตรการในการวางมาตรฐานเพื่อป้องกันไม่ให้วิกฤตในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ประเด็นที่สองที่มีการกำหนดเอาไว้ก็คือเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของทุกประเทศที่ต้องการที่จะเห็นกระบวนการของการพัฒนาในขณะนี้เป็นกระบวนการที่มีความสมดุลและมีความยั่งยืน ในทุกๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระจายผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาเศรษฐกิจไปจนถึงเรื่องของการเติบโตที่มีความสอดคล้องกับการดูแลรักษาระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติด้วย ประเด็นที่สามที่จะได้มีการพูดคุยกันก็จะเป็นที่เป็นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในแต่ละภูมิภาคโดยเฉพาะ เช่นในกรณีของอาเซียนหรือเอเชียเองที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะมีการปรับปรุงกลไกต่างๆของความร่วมมือในภูมิภาคโดยเฉพาะการขยายตัวของอาเซียน หรือเอเชียตะวันออกนะครับที่มีการพูดกันว่าจะเป็นอาเซียน บวกหกและจะไปเป็นบวกแปดหรือจะบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นเดียวกันในส่วนของสหภาพยุโรปเองก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังมีการปรับตัวปรับโครงสร้างอยู่ตลอดเวลา ส่วนประเด็นสุดท้ายนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนกันในความเป็นไปได้ของการที่จะทำให้ประชาชนของทั้งสองภูมิภาคมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นรวมถึงการทำงานของอาเซมในภาพรวม การประชุมอาเซมนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นสองปีครั้งนะครับเพราะฉะนั้น ต้องถือว่าเว้นระยะเวลานานพอสมควรนับจากการประชุมครั้งที่แล้วซึ่งก็คงเป็นช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตทางการเงินของโลกกำลังก่อตัวขึ้นพอดีเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะถือเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้นำของทั้งสองภูมิภาคจะได้มีการแลกเปลี่ยนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามองในมุมของภาพรวมของเศรษฐกิจโลกขณะนี้ก็ต้องถือว่าในภูมิภาคเอเชียนั้น โดยเฉพาะประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจได้ค่อนข้างจะดีในขณะที่ยังมีความห่วงใยเกี่ยวกับเสถียรภาพของเศรษฐกิจในภูมิภาคยุโรปในบางประเทศ ที่ยังมีผลกระทบมาในเรื่องของวิกฤตที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินโดยเฉพาะหนี้สาธารณะเพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะประสานความร่วมมือในการที่จะฟันฝ่าปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งสำหรับหลายประเทศนั้นอาจจะยังไม่ผ่านพ้นไปเสียทีเดียวพร้อมๆกันไปก็จะเป็นโอกาสดีที่จะได้มีการพูดถึงการขยายความร่วมมือโดยเฉพาะทางด้านการค้าการลงทุน ตัวผมเองนั้นนอกจากเข้าร่วมประชุมแล้วก็คงจะใช้โอกาสนี้ในการหารือทวิภาคีนะครับทั้งในส่วนของสหภาพยุโรปที่จะมีทั้งคณะประธานคณะมนตรีสหภาพยุโรปและประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปนะครับโดยก็จะเน้นในเรื่องของการที่ทำอย่างไรจะไม่ให้มีการใช้มาตรการในการกีดกันการค้าซึ่งหลายครั้งเนี่ยจะเป็นในรูปของเรื่องของมาตรฐานทางด้านสุขอนามัยหรือสิ่งแวดล้อมแล้วก็มากระทบกับการส่งออกของประเทศไทย พร้อมๆกันไปครับรัฐบาลไทยเองก็อยู่ในช่วงที่กำลังจัดเตรียมกรอบในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการค้าเสรีระหว่างไทยกับสหภาพยุโรปหรือในกรอบของอาเซียนกับสหภาพยุโรปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้มีการหารือทวิภาคีถ้าจะเรียกว่าเป็นทวิภาคีนะครับเพราะเป็นการหารือกับทั้งตัวสหภาพยุโรปในโอกาสนี้ด้วยนอกจากนั้นก็เป็นปกติธรรมดาครับเมื่อมีผู้นำประเทศต่างๆไปร่วมประชุมพร้อมๆกันนะครับก็คงจะได้ใช้โอกาสนี้ในการพบปะหารืออย่างไม่เป็นทางการกับผู้นำอีกหลายประเทศซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับเพราะว่าได้พูดคุยกันไว้แล้วว่าหลังจากที่พบปะกันที่นิวยอร์กก็จะพบกันที่กรุงบรัสเซลส์ด้วยเพื่อที่จะได้มีการมาสอบทานกันนะครับว่าสิ่งที่ได้พูดว่าจะมีการเพิ่มพูนความร่วมมือแต่ละด้านนั้นมีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งในส่วนของไทยเองก็ได้มีการริเริ่มดำเนินการหลายเรื่องที่ได้พูดคุยกันไว้เนี่ยไปค่อนข้างมากในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็จะมีผู้นำประเทศอื่นๆครับซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้พบนะครับเพราะว่าเข้ารับตำแหน่งในภายหลังก็จะได้ใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยด้วย เสร็จจากกรุงบรัสเซลส์แล้วเนี่ยผมจะเดินทางไปที่นิวยอร์กนะครับเพื่อไปร่วมงานครับเป็นงานที่ มีการจัดนิทรรศการนะครับของสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานในเรื่องของผู้ต้องขังที่เป็นผู้หญิงครับซึ่งอันนี้เป็นงานที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงงานมาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งหรือสองปีแล้วนะครับในการที่จะทำให้ทางสหประชาชาตินั้นได้มีการปรับปรุงในเรื่องของมาตรฐานของการดูแลผู้ต้องขังโดยเฉพาะผู้ต้องขังที่เป็นผู้หญิงนะครับซึ่งมีความคืบหน้าไปมากครับและก็คาดว่าในปีนี้ก็จะสามารถได้รับการรับรองนะครับเป็นปฏิญญากรุงเทพหรือคำประกาศของกรุงเทพในเรื่องนี้ได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานสำคัญนะครับที่จะช่วย ไม่เพียงแต่ผู้ต้องขังที่เป็นผู้หญิงในประเทศของเรานะครับแต่ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานสากลโดยเป็นการริเริ่มมาจากประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นงานที่พระองค์พระเจ้าหลานเธอได้ทรงงานมาอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นครับ